สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแอน Someday Channel อีกแล้วนะคะ อย่างที่ชื่อคลิปบอกนะคะ วันนี้แอนก็จะมาแนะนำไอเทมอีกแล้ว ไอเทมสำหรับคนที่มีปัญหารอยสิว ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ เพราะว่าแบบเพื่อนๆเนี่ยจะชอบถามเรื่องพวกแบบรอยสิวฝ้าอะไรต่างๆแอนมาแบบบ่อยมากทั้งใน Direct ไอ จี แล้วก็ในคอมเมนต์นะคะ เรื่องรอยสิวฝ้ากระอะไรอย่างนี้หน่อยว่าใช้อันไหนดี วันนี้แอนก็จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ซึ่งแอนเลือกมาแล้ว ห้า ไอเทมเด็ดๆ ก็จะคะแบบประเภทกันมาครบเลยทีเดียวนะคะ ก็ไปดูกัน ก็คือราคาย่อมเยาซื้อตามได้ง่ายๆด้วยช่วงโควิดนี้ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Sistar Radish Extra Melasma Serum นะคะ ตัวนี้เราจะเรียกง่ายๆว่าเซรั่มหัวไชเท้านะคะ ที่แอนหยิบตัวนี้มาเป็นตัวแรกก็เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายค่ะเพียง สามสิบเก้า บาทมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเขามีสารสกัดจากหัวไชเท้าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแอนแบบชอบมากๆประทับใจมากคือเนื้อเซรั่มเขาแบบบางเบา เดี๋ยวให้ดูเป็นเนื้อแบบใสๆแบบนี้นะคะ เนื้อเขาบอกเลยว่าแบบบางเบาซึมไวมาก ทาแล้วแบบรู้สึกแบบซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะสบายผิวสบายหน้ามาก ตัวนี้เขาก็จะเป็นสูตรที่มีสารสกัดเข้มข้นจากหัวไชเท้านะคะ จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยให้ดูจางลงนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาก็ยังมีไฮยาลูรอนนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แอนใช้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะสำหรับแอนนะแอนเป็นคนที่มีปัญหาแบบกระซึ่งกระเวลาแบบดูไกลๆหรือถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเราถ่ายรูปเซลฟี่หรือเจอในชีวิตจริงอ่ะมันจะเห็นนะว่าแบบเป็นกระแอนรู้สึกว่าพอใช้มาอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันเริ่มดูจางลงนะคะสำหรับตัวเซรั่มหัวไชเท้า ตัวนี้ก็จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลงถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่แอนอยากแนะนำแล้วอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะเพราะมันหาซื้อง่าย ตัวต่อมานะคะแอนก็จะเลือกตัวที่เราจะแก้ปัญหาต้นเหตุของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ นั่นก็คือการทาครีมกันแดดค่ะทุกคนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าแอนเป็นคนไม่ชอบทาครีมกันแดดมาก แล้วฝ้ากระแบบแอนเยอะมากนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำครีมกันแดดไอเทมที่ทุกคนควรมีนะคะ ก็คือครีมกันแดดศรีจันทร์นั่นเองนะคะ นี่ครีมเดี๋ยวแอนจะให้ดูเนื้อเขานะ เนี่ยเนื้อเขาแบบเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาแล้วแบบสบายผิวมากๆ ต้องบอกเลยว่ากันแดดเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยทาเป็นประจำทุกวันนะคะ แน่นอนว่าฝ้ากระเราเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นแน่นอนจุดด่างดำเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นแน่นอน คือตัวกันแดดของศรีจันทร์ตัวนี้นะคะเขาก็ป้องกันแดดได้ยาวนานมากๆ เพราะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกเลยนะคะ คือตัวเดียวแดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะ คือการทากันแดดให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันมากที่สุดนะคะ ก็คือบีบครีมกันแดดออกมาประมาณสองข้อนิ้วประมาณนี้ เนี่ย ให้ได้แบบสองข้อนิ้วนะคะแล้วก็ทาให้ทั่วหน้าคือเราต้องทาแบบ ให้มันเยอะพอสมควรอะให้มันแบบป้องกันแดดได้ไม่ใช่ว่าแบบทาแบบบางเกินไปซึ่งตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเออเราทาตั้งสองข้อนิ้วแบบมันป้องกันแดดเยอะก็จริงแล้วมันจะเหนียวเหนอะหนะไหมตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะอย่างที่แอนทาให้ทุกคนดูแบบ เนื้อเขาแบบบางเบาซึมไวสบายมากชอบคนผิวมันเนี่ยก็ทาได้นะคะตัวนี้เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน อืมเป็นกันแดดที่แบบไม่มีส่วนผสมของน้ำมันพาราเบนแอลกอฮอล์นะคะไม่มีเลยผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะก็ถือว่าจัดเป็นครีมกันแดดที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเลยนะคะราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะมีขายที่วัดสันหรือว่าร้านเครื่องสำอางทั่วๆไปนะคะช่วงนี้เนี่ยร้านปิดเพื่อนๆอาจจะกักตัวอยู่บ้านก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่เว็บสีจัน ดอทคอม นะคะเดี๋ยวแอนจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะนี่เป็นครีมกันแดดอีกอันนึงที่ถูกและดีที่อยากแนะนำนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยชอบชอบต่อมานะคะเป็นไอเทมที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นคือเขาดังมากๆเลยแล้วแอนก็เคยไลฟ์ใน ไอ จี แล้วก็บอกไปแล้วว่าแอนใช้ตัวนี้ดีมากอยากจะแนะนำเพื่อนๆนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ของ Skin Lab นะคะตัวนี้เขาจะเป็นครีมนะคะเป็นแบบเนื้อครีมที่จะช่วยลดพวกรอยสิวสำหรับคนที่มีปัญหารอยสิวจุดด่างดำแล้วก็คนที่เป็นสิวนะคะแอนบอกเลยว่าแอนใช้ตัวนี้มาแอนชอบมากรอยสิวดูจางลงแล้วก็สิวไม่ขึ้นเพิ่มแถมยังแบบหน้าชุ่มชื้นช่วงนั้นนะก่อนที่แอนจะใช้อ่ะคือหน้าแอนแห้งแล้วก็ลอกด้วยนะคะแบบเป็นสิวด้วยพอได้ซื้ออันนี้มาใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าเออหน้ามันมีความชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แถมยังแบบพวกรอยสิวอะไรเงี้ยช่วยลดพวกรอยสิวด้วยนะคะตัวนี้เป็นอีกอันนึงที่แนะนำแอนซื้อมาจาก ไอ จี The Cosmetic นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างตัวนี้ซื้อมาประมาณหกร้อยยี่สิบบาทนะคะเขาส่งฟรีด้วยถามว่ามันใหญ่ไหมทุกคนดูดีหลอดแบบจะเท่าหน้าเลยนะมันถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะใช้ได้นานมากๆเนี่ยคือหลอดใหญ่มากค่ะถ้าใครที่แบบเออไม่กล้าเสี่ยงซื้อหลอดใหญ่มาซื้อเป็นแบบหลอดเล็กก็ได้นะหลอดเล็กกว่านี้ก็มีราคาน่าจะประมาณสามร้อยมั้งประมาณนั้นนะคะไปหาไปหาดูกันได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะต่อมานะคะมาในส่วนของมาร์กหน้ากันค่ะมาร์กหน้าที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะก็คือมาร์กหน้าตัวนี้ของ Sanctuary Spa นะคะจะเป็นมาร์กดีท็อกผิว นะคะตัวนี้จะเป็นมาร์ก charcoal ที่จะช่วยดีท็อกผิวคือเป็นมาร์กที่ทำให้แบบมาร์กแล้วรู้สึกสบายมากๆคือจะเป็นมาร์กอุ่นด้วยนะถ้าใครที่ไม่เคยลองแบบมาร์กอุ่นอะเกิดมายังไม่เคยแบบมาร์กแล้วรู้สึกหน้าร้อนๆอุ่นๆต้องลองมาร์กอุ่นของ Sanctuary Spa นะคะที่จะช่วยดีท็อกผิวตัวนี้นี่แบบเลิศจริงๆนะคือทาไปแล้วมันจะรู้สึกแบบร้อนๆอุ่นๆร้อนๆอะแล้วมันก็จะค่อยๆหายไปมันรู้สึกแบบ เหมือนผิวได้หายใจอะคือช่วงที่แบบมีฝุ่น พี เอ็ม หรืออะไรเงี้ยคือใช้อันเนี้ยจะช่วยดีท็อกผิวทำให้ผิวเราสะอาดขึ้นแล้วผ่อนคลายผิวขึ้นตัวนี้นะคะราคาหกร้อยบาทมีขายที่วัตสันบูธนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะสั่งซื้อในเว็บของ Sanctuary Spa ก็ได้นะคะเดี๋ยวแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะตัวนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแบบมันแพงแต่ว่ามันคุ้มมากนะคะปริมาณหลอดก็คือค่อนข้างใหญ่นะมาร์กอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะมาในส่วนของไอเทมสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะก็คือเราจะบำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะคะนั่นก็คือ วิตามินซีนั่นเองค่ะ อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าวิตามินซีเนี่ยจะช่วยในการการลดรอยสิว อีกทั้งวิตามินซีเนี่ยยังช่วยแบบภูมิแพ้เป็นหวัดนู่นนี่แบบเพิ่มวิตามินให้แก่ร่างกายตัวเองใช่ไหมว่าเราจะได้แบบเออสุขภาพดีจากภายในอันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิตามินซีของแบล็กมอร์ตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่วัตสันบูธหรือว่าตามห้างตามร้านขายยาอะไรทั่วๆไปนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถซื้อเป็นกระปุกเล็กก็ได้ เขาก็จะจัดโปรบ่อยนะกระปุกใหญ่แถมกระปุกเล็กอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยกระปุกเล็กมันจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าการกินวิตามินซีเนี่ยทุกคนต้องกินอย่างต่อเนื่องนะ มันจะได้แบบเห็นผลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆอ่ะแอนคิดว่าวิตามินซีอ่ะของยี่ห้ออะไรก็ได้ ดี เอส ซี แอนก็เคยกิน เออถ้าเพื่อนๆสะดวกจะกินอันไหนก็อันไหนก็ได้ แค่แบบเป็นวิตามินซีนะคะ ที่แอนแบบเออชอบทานเป็นวิตามินนะคะทุกคนคะก็หมดไปแล้วนะคะกับ ห้า ไอเทมสำหรับกู้หน้าฝ่าแดดนะคะ รักษารอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆที่แอนมาแนะนำนะคะ บอกเลยว่า ห้า ไอเทมเนี่ยเลือกมาแบบครบถ้วนทั้งเซรั่มกันแดดครีมวิตามินมาร์กหน้าที่แอนเลือกมาให้ทุกคนเนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มองหาไอเทมสำหรับลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องแอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย